วันที่ 13 พฤษภาคม ถึง 2 ตุลาคม 2568 ดาวพฤหัสบดีจรย้ายเข้าภพเรือนวินาศจะส่งผลคุ้มครองดวงชะตาท่านที่ลัคนาราศีกรกฎได้น้อยลง ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวศุภเคราะห์ซึ่งหมายถึงดาวที่ส่งผลดีต่อชีวิตและดวงชะตาในด้านต่างๆ อีกทั้งดาวพฤหัสบดีเป็นตัวแทนของความรู้ ปัญญา คุณธรรม ความดีงาม ความเจริญก้าวหน้าในชีวิต และความเป็นสิริมงคล เมื่อดาวพฤหัสบดีย้ายราศี จะส่งผลต่อดวงชะตาแต่ละลัคนาราศีในด้านต่างๆ เช่น การงาน การเงิน การศึกษา ความรัก และสุขภาพ ดาวพฤหัสบดี มักให้คุณมากกว่าให้โทษ และเมื่อถึงคราวให้โทษ ก็จะให้โทษไม่รุนแรง สำหรับคนลัคนาราศีกรกฎ วันที่ 13 พฤษภาคม ถึงวันที่ 2 ตุลาคม 2568 ดาวพฤหัสบดี จะย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมถุนภพวินาศ ดาวพฤหัสบดี เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและดาวเจ้าเรือนอริ ภพสุภะหมายถึง ครูบาอาจารย์ พ่อแม่ ผู้ใหญ่ ผู้อุปถัมภ์ คนช่วยเหลือ ความราบรื่นในการใช้ชีวิต การเดินทางไกล ความสำเร็จ ส่วนภพอริหมายถึง อุปสรรค ขัดขวาง ความทุกข์ การถูกช่วงชิง การพลาดพลั้ง การแก้ปัญหา ความยากลำบาก การเจ็บไข้เจ็บป่วย ความเสียหาย การใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หนี้สิน การปกปิดซ่อนเร้นลึกลับ เมื่อดาวพฤหัสบดีจรเข้าภพเรือนวินาศจึงหมายถึงคุณงามความดี ที่พวกท่านเคยได้รับจากดาวพฤหัสบดีจะอ่อนกำลังลง ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยสนับสนุนเกื้อกูลท่าน ก็จะไม่สนับสนุนดังเช่นที่ผ่านมา อีกทั้งต้องระวังเรื่องความขัดแย้งกับผู้ใหญ่ ผู้อุปถัมภ์ ผู้ให้การสนับสนุนเหล่านั้น ท่านต้องไม่ใจร้อนวู่วาม ต้องมีความอดทนอดกลั้น ใช้สติยั้งคิด พึ่งพาความรู้ความสามารถของตนเองเป็นหลัก ไม่ว่าท่านจะกระทำการใด ต้องมีสติคิดให้รอบคอบ ใช้ความระมัดระวังอย่างสูง อย่าให้พลาดพลั้ง และระวังการถูกหลอกให้เสียเงิน อีกทั้งต้องระวังสุขภาพอนามัยของพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ดี เพราะช่วงนี้อาจจะสุขภาพอ่อนแอ เจ็บป่วยได้ง่าย ทำให้ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาเป็นจำนวนมาก ระยะนี้ควรระวังเรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านเรือน ที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์ อาจสูงขึ้นกว่าปกติ ท่านต้องวางแผนเรื่องการเงินให้ดี สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎบางท่านที่มีดาวตั้งรับในดวงชะตากำเนิดเป็นมิตรกับดาวพฤหัสบดี เมื่อดาวพฤหัสบดีจรอยู่ในภพวินาศหมายถึงพวกท่านจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือแบบลับๆ ทั้งเรื่องการเงินและการงานจากผู้หลักผู้ใหญ่ใกล้ชิด หรือพวกท่านอาจจะได้งานเป็นที่ปรึกษาอยู่เบื้องหลังให้กับองค์กรใหญ่ๆ และได้รับผลตอบแทนอย่างดี สิ่งที่สำคัญที่สุดต่อชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วง4 เดือนนี้คือ ท่านจะต้องไม่ประมาท มีสติรอบคอบ และตั้งตัวอยู่ในศีลธรรมอันดี ไม่ประพฤติผิดกฎหมาย และไม่ผิดกฎระเบียบข้อบังคับของหน่วยงานที่ท่านสังกัด งดเซ็นค้ำประกันให้กับผู้อื่นเด็ดขาด งดการเสี่ยงโชค เพราะดาวพฤหัสตกภพวินาศมีโอกาสเสียมากกว่าได้ ตามสโลกโหรพฤหัสเป็น 12 ทรัพย์วิบัติ ค้าคนพลัด กระจัดกระจาย หากในพื้นดวงชะตาของท่านมีดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีเมถุน เมื่อดาวพฤหัสบดีจรมาทับ จะก่อให้เกิดโชคดีต่อตัวท่านเองและด้านการเงินของท่าน ท่านจะประสบผลสำเร็จที่ดีงาม โดยส่วนใหญ่แล้ว ดาวพฤหัสบดีเมื่อจรมาทับดาวดวงอื่นในดวงชะตา มักให้คุณมากกว่าให้โทษ ยกเว้นมาทับดาวอังคารจะให้โทษมาก เพราะจะมีคนกล่าวว่าร้ายท่านในทางที่ไม่ดี ทำให้เกิดความไม่สบายใจ ในช่วง4 เดือนนี้ หากลัคนาราศีใดได้รับผลกระทบ จากพระราหูจรที่สถิตในราศีกุม ดาวพฤหัสบดี จะช่วยลดทอนผลกระทบ ในด้านลบจากพระราหูให้ลดน้อยลงไปได้ จากร้ายมากเหลือแค่ร้าย จากร้ายกลายเป็นร้ายน้อย และจากร้ายน้อยจะปัดเป่าให้จางหายไปได้ สำหรับลัคนาราศีใดที่ได้รับคุณจากพระราหู ดาวพฤหัสบดีจะช่วยกระตุ้นผลกระทบในด้านที่เป็นคุณของพระราหูให้เพิ่มมากยิ่งขึ้น สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ พระราหูจรสถิตราศีกุม เล็งราศีสิงห์ ภพกดุมภะ ซึ่งหมายถึงเรื่องรายได้รายจ่าย ทรัพย์สินเงินทอง เมื่อราหูเล็งจะทำให้พวกท่านมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายมาก แถมมาเจอดาวพฤหัสบดีตกภพวินาศอีก ทำให้พวกท่านยิ่งต้องระมัดระวังมากขึ้นในเรื่องเงินเงินทองทอง รายได้ค่าใช้จ่าย อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย อย่าใช้เงินเกินตัว อย่าเซ็นสัญญาค้ำประกันใคร ทั้งหมดนี้เป็นการทำนายจากดาวพฤหัสบดีจรเพียงดวงเดียวเท่านั้น ในดวงชะตาของแต่ละคนยังมีดาวอื่นๆที่ให้คุณให้โทษอีกหลายดวง แต่ว่าดาวพฤหัสบดีเป็นดาวสุภเคราะห์ดวงใหญ่ ถือว่าเป็นหัวหน้าดาวฝ่ายสุภเคราะห์ เป็นดาวพุทธจริต ซึ่งหมายถึงดาวที่ส่งผลดีแก่ดวงชะตาเมื่ออยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม เรื่องราวนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ